Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. You see us in the club.
คือขอความจริงเลยขอความจริงเลย
อ่ะ
เอออันอันอันนี้ เรื่องเรื่องเรื่องที่กีพูดใช่ไหมครับ คือคือผมจะบอกอย่างนี้ครับนะตอนที่ผมเป็นตำรวจอะครับ คือคือผมเป็นตำรวจมานานแล้วแต่ว่าผมอะไม่ไม่ไม่ได้มีอะไร ซีเรียสกับที่ว่าน้าเข้ามาเลยครับเพราะว่าผมมายอมรับได้เพราะถ้าผมรับไม่ได้ผมผมออกมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าไอเหตุการณ์นั้นอะที่ผมโพสต์อะผมไม่ได้ว่านะครับคือผมอะว่าคนที่ชื่อลีลาดาครับ
อ่า
ว่าเขาอะมีมีปัญหากับคนก็คือก็คือแฟนผมเนี่ยมามานานแล้ว แต่แต่ว่าผมอะไม่ไม่ได้อะไรกับเขาแต่ว่าผมมองว่า เขาเขาชอบจับผิดอะครับนะที่ผมเป็นตำรวจอยู่อะครับ แล้วซึ่งเหตุการณ์ที่เขาเขาไปเล่าให้น้าฟังอะครับมันคือผมอะ ตอนนั้นผมมา
อันนี้บอกเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนะว่า
ครับครับ
คือเขาไม่ได้เล่าครับมันเป็น คลิปเสียงบทสนทนา
เออ
ระหว่างบุคคลครับ
ไม่ไม่ใช่ครับนะไม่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 ใช่ไอ้คลิปเสียงเออคลิปเสียงนั้นผมไม่รู้ว่าคืออะไรครับแต่ว่าไอ้ไอ้ที่ผมจะอธิบายให้น้าฟังอะครับ ว่ากี่บอกว่ามีเรื่อง โพสต์อะไรอย่างเงี้ยครับคือผมอันนั้นผมไม่ได้ว่านะแล้วก็ เรื่องเรื่องไอ้ที่คุยกันในดีซีครับ มันอันนั้นอะคือ ผมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่านะเลยแต่ผมอะว่าคนนั้นเพราะว่าตอนนั้นอะเขาเอาเรื่องผมไปคุยกับน้าแต่ผมมองว่ามันเหมือนการจับผิดครับน้า แล้วซึ่งผมอะ คือคือผมอยากอธิบายเรื่องก่อนหน้าให้ให้นาฟังก่อนครับนานาจะได้เข้าใจก็คือผมผมมาเข้ามาในเมืองใช่ไหมแล้วมันมันเป็นช่วงเช้าครับอ่าแล้วทีเนี้ยผมมีปัญหาเขาซึ่งเขาบอกว่า
อันนี้ด้วยนะผมเพิ่งไปอ่านมา
ผมอะ ไม่ได้ลดแล้วก็จะตมหรือว่าอะไรเงี้ยครับนานาจำได้ไหมที่เขาเอาไป
แบบคนคน
report
จำไม่ค่อยได้แล้วครับ
อ่าครับประประมาณเรื่องเรื่องรถเนี่ยแหละครับ แต่ว่าตอนนั้นอะผมผมแค่ถามเขาแล้วผมก็อ่าโอเคผมผมไม่ไม่ได้ผมก็ไม่ได้อะไรครับ แต่ว่าที่ผมโพสต์ว่าไปผมว่าเขาครับไม่ไม่ได้ว่านะ
อ่าฮะ
ใช่เรื่องเรื่องนี้ผมก็คุยกับอาเล็บแล้วครับว่า มันมันมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นผมผมไม่ได้ว่านะนะ
อ่ะงั้นต่อมาก็คือ <coughs> มันเป็นบทสนทนาของคนคนหนึ่ง กับน่าจะเป็นอดีตตำรวจหรือเปล่าไม่รู้
ไข่ย้อยใช่ไหมครับ
อ่าซึ่งเขา
ไข่ย้อยก็
ซึ่งเขาพาดพิงคุณเนี่ย
ครับ
เขาพาดพิงโกกิมา
ส่งไปรอเขาครับ
ฮะ
มึงส่งไปยังอ่ะบอส
ฮะ ผมยังไม่ได้ส่งให้เขาเลย
เขาเขาได้ฟังยัง อ่ะ งั้นยังไม่ยังไม่ต้องส่งก็ได้ยังไม่ต้องส่งก็ได้ซึ่งเขาพาดพิงคุณเนี่ย
ครับ
ก็คือใจความที่คนชื่อไข่ย้อยสื่อเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า
อ่ะ
เหมือนคุณไปบิ้วเขา ให้มาอัดกับตำรวจ แล้วก็ใส่ผมด้วย
เด็ก
ฮะ หนูเนี่ยนะ
อืม
กับไข่ย้อยหนูเพิ่งเจอไข่ย้อยเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วคือไข่ย้อยอะมีศักดิ์เป็นลุงของหนูจากเมืองนู้นที่หนูอธิบายก็คือเป็นพี่สาวของคนคนนั้นวันนั้นเขามาคุยเรื่องกับคนคนนี้แหละว่าเขาบอกว่าเขาเจอคนคนนี้ มาเป็นตำรวจก็คือมีหนูหนูอธิบายก่อนนะว่าเขามาเป็นเขาเป็นมีหนูแต่เขามาที่เนี่ยโดยที่เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเป็นลินลดาหนูบอกว่าไม่เป็นไรเขาไม่บอกหนูไม่เป็นไรหนูก็ไม่รู้จักเขาอยู่ในเมืองนี้หนูก็ไม่รู้จักเขาเขาเป็นตำรวจหนูเป็นหมอหนูก็ไม่ยุ่งอะไรกับเขา
โอ้
เพราะเขาอะไม่อยากมารู้จักเราที่นี่ ถ้าเขาอยากรู้จักอะเขาต้องบอกหนู ทีนี้เขาอะไม่โอเคกับคนคนนั้น เขาก็บอกว่าเขาอะจะกลับไปที่เมืองนู้นไปคุยกับคนที่เป็น หมาม้าเขาว่าเขาอะไม่โอเคกับน้องคนนี้เลย เขาไม่อยากให้มันเกิดปัญหาแบบนี้ หนูไม่ได้พาดพิงอะไรถึงน้าเลย หนูคุยกับขย้อยเรื่องคนคนนั้นอย่างเดียวเท่านั้นเลย
โอ้แต่ว่าไอสิ่งที่เขาพูดเนี่ยในคลิปเสียงเนี่ย มันไม่มีเลยนะที่คุณเล่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เอ่อ ขย้อย
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เขาจะอยู่หนูหนูหนูไม่รู้จริงๆอะนะหนูหนูขอโทษจริงๆหนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องไปตอบยังไงอะไรยังไงอะหนูไม่เห็นคลิปเสียงที่เขาเอ่ยถึงหนูอะแต่หนูเคยคุยกับเขาเรื่องแค่เรื่องคนที่ชื่อลิลดาครับ อันนี้ยอมรับได้เลยขออนุญาตพูดถึงเขาเพราะเขาชื่อลินลลินอีกเมืองนึงแล้วเขาเป็นมีหนูครับแค่นี้ที่จะคุยกับ พี่ขย้อย
อ่ะ คุณคิดว่าเราควรให้เขาฟังดีไหมโบอส
อืม ไม่น่ามีปัญหา
น้าหนูว่าไม่ค่ะ หนูว่าเอาลิลดามา battle ในนี่ดีกว่า
เออ
เออ
เอามาดีเบตกันไปเลย
สนใจนะ
คือเนี่ยผมพูดจริงๆนะว่าในคลิปเนี่ยนะ
ครับ
คือผมฟังแล้วแบบพูดตรงเลยหน้ามืด หน้ามืดเลยผมก็ไม่รู้นะว่าผมไปทำอะไรให้คุณอ่ะ
ลิลดา ลิลดามาที่พี่หน่อย
ไปส่งจีเรียกมาเลย
เอเอ จันโอชา
อาโพมาส่งเลย
ครับครับ
พี่ว่าเองเรื่องเนี้ยเองอย่าเพิ่งไอ้นี่ดีกว่า
ฮัลโหล
เองเองตามพี่มานี่ก่อนดีกว่า เอ้ยเอ
มาหาพี่หน่อย ด่วน
ไอ้นั่นอะไอ้หนุ่ม
นะครับนะ
คือพี่ว่าเองอย่าไอ้นี่ดีกว่าประสาทเสียจริงๆปล่อยให้ผู้หญิงเขาเคลียร์กันดีกว่า
มะอันนี้มันเกี่ยวกับผมไหมครับนะ
คือมันมีใจข้อความซึ่งพี่อ่ะไม่ได้บอกชื่อเองพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้หนุ่มหัวฟ้านี่คือใคร ก็ได้ไหม มันมาเป็นไอ้เป็นแชทอะ หวานจุยหัวฟ้านี่คืออะไรก็ไม่รู้ใช่มึงปะล่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
เออก็นั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยเองเองเคลียร์อธิบายแล้วอ่ะพี่ก็จบแต่ปัญหาก็คือไอ้คลิปเสียงต่อมาเนี่ยแหละ คือไอ้คลิปเสียงนี่มันชัดเจนมาก เองก็ไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้เองไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ไม่ อ่ะเข้าเข้าใจครับนะแต่แต่คือมุมผมอะผมผมก็อยากอธิบายให้ให้ให้น้าฟังครับว่าไม่ไม่เคยอคติกับน้าเลย
เฮ้ย
อ่าโอเคอันเนี้ยพี่เข้าใจเองแล้ว
ว่าที่ผ่านมาก็เต็มที่ตลอดครับนะ
อันนี้พี่เข้าใจเองแล้วแล้วพี่ก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่หัวร้อน
ไม่ไม่เป็นไรครับนะเข้าใจครับผมผมผมแบบอยู่กับน้ามาตั้งแต่แบบแรกๆตั้งแต่วัดแรกๆเลยผมผมเข้าใจ
นั่นแหละพี่ขอโทษด้วยเว้ยคืออันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเองละเดี๋ยวส่วนเรื่องอื่นนะก็ให้เขาคุยกันเองแล้วกันเพราะว่าคลิปเสียงแม่งค่อนข้างแบบ เหี้ย ไอ้พุ่งตรงเหี้ย แล้วพี่ก็ไม่อยากให้เองมานั่งปวดหัวเว้ยเพราะเรื่องแฟนอะ
แล้ว แล้วแล้วอันอันอันนี้ผมจะโดนอะไรไหมครับนะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่เกี่ยวคือเขาเรียกเองมาทำไมพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะพี่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าไอ้คนนี้คือเอง
มัน มัน มันมันเกี่ยวกับดีซีครับนะแต่ว่าอัน นี้ ผม
no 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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมยืนยันก่อนแล้วได้ว่าผมไม่ไม่ได้เอามาเล่นอ่ะ
คือ
ใช่ใช่ไหมครับอะไร
อันนี้พี่แยกส่วนก่อนคือหน่วยงานนะคือพอดีมันมีการตรวจสอบข้างนอกนึกภาพออกไหมแต่เองไม่ได้เป็นหน่วยงานแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเองไม่ต้องเป็นห่วง
ครับครับครับ
เนาะพี่ขอโทษด้วยที่ทำให้เสียเวลานะ
ขอบคุณครับนะขอบคุณครับ
ครับครับโชคดีครับโชคดีครับ โชคดีโอจานโอชา
วะไม่ใช่ครับนะ
โอเค
อาชาครับ